รีวิวกระถางใยมะพร้าวเล็กที่สุดในโลกกับใหญ่ที่สุดในโลกจะมีรายละเอียดอะไรบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่ะมาเริ่มกันที่กระถางใยมะพร้าวขนาดเล็กที่สุดในโลกเท่าที่น้าโทนี่เคยเห็นมาเลยนะครับกระถางไซส์นี้ครับเล็กมากครับดูนะครับนิ้วประมาณเนี่ยครับใส่นิ้วได้ประมาณสองนิ้วนะครับก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวลองชั่งกันดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับผมกระถางไซส์เล็กที่สุดในโลกนะครับชั่งชั่งปั๊บไม่มีน้ำหนักเลยครับไม่ถึงกรัมนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวลองจะชั่งนี้ครับชั่งนี้จะเท่าไหร่นะครับปั๊บปั๊บเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
หนึ่งจุดเจ็ดห้ากรัมนะครับโอ้โหเบามากๆเลยนะครับทีนี้เรามาลองดูนะครับว่า กว้างยาวสูงนะครับของกระถางใบนี้นะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะนะครับหน่วยเป็นเซนนะครับผมนะครับหน่วยเป็นเซนนะครับอันนี้คือความกว้างของปากกระถางนะครับความกว้างของปากกระถางอยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะครับผมนะครับความกว้างครับของปากกระถางนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณเออ สองจุดห้า เซนนะครับแล้วก็กระถางมันจะเป็นรูปแบบ ทรงรีลงนะครับเพราะฉะนั้นก้นกระถางมันก็จะแคบกว่าปากกระถางนะครับก้นกระถางนะครับอยู่ที่แค่สองเซนเท่านั้นเองนะครับโอ้โหนี่ครับก็คือเป็นกระถางใยมะพร้าวนะครับจิ๋วเล็กที่สุดในโลกเลยนะครับเท่าที่นะโทนี่เคยเห็นมาเลยครับเล็กจริงๆนะครับเหมาะกับการเพาะต้นกล้านะครับต้นเล็กๆนะครับผมนะครับกระถางไซส์นี้นะครับต่อไปครับกระถางใยมะพร้าวนะครับที่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่ นะครับโอบได้นะครับเอามือใส่ไม่หมดนะครับเยอะใหญ่อยู่นะครับผมนะครับลองเอาหัวหัวใส่ได้ไหม นะครับเอาใส่หัวมิดเลยครับผมนะครับโอ้โหเนี่ยครับใหญ่จริงๆนะครับนะครับแล้วเป็นใยมะพร้าวจริงๆนะนะครับไม่รู้เขาตั้งทรงยังไงเนี่ยทำให้มันตั้งทรงเป็นอย่างเงี้ยนะครับได้นะครับเอาใยมะพร้าวมาอัดยังไงให้เป็นทรงกระถางนะครับใหญ่จริงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราทำการชั่งดูนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้ากรัมครึ่งโลกว่านะครับเกือบโลเลยนะนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้ากรัมนะครับเกือบหกร้อยกรัมโอ้โหใหญ่จริงทีนี้เรามาลองวัดนะครับขนาดนะครับความกว้างของปากกระถางนะครับมันมีขอบด้วยนะอันนี้คือเอาขอบนอกสุดเลยนะนะครับขอบนอกนะครับแล้วก็ไปที่ขอบนอกอีกด้านหนึ่งนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เซนนะครับทีนี้ถ้าเอาขอบในบ้างนะครับขอบในนะครับเพราะมันมีขอบนะนะครับนี่นะครับขอบในก็จะลดลงมานะครับเหลือที่ประมาณ สามสิบจุดเก้า นะครับ สามสิบจุดเก้า ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนนี่ทีนี้นะครับพอมาดูความสูงกันบ้างนะครับว่าความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับความสูงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า เซนกระถางใบนี้นะครับแล้วก็ดูด้านก้นนะครับก้นก็ลักษณะคล้ายแต่ว่ามันจะไม่ห่างกับความกว้างของปากมากนักนะครับผมก้นจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก้นจะอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบห้าจุดห้า เซนโอ้โหนี่นะครับโหนี่คือใส่ต้นไม้ไซส์ใหญ่ๆได้นะครับปลูกพวก อะไรดีพวกโกสนก็ได้นะปลูกพวกคือเป็นต้นไม้ที่แบบมีขนาดพอสมควรนะครับได้หมดเลยนะครับอาจจะไม่เหมาะกับปลูกผักสวนครัวนะเพราะมันใหญ่นิดนึงหรือไม่ก็ปลูกกะเพราได้อะกะเพราต้นใหญ่นิดนึงนะครับกะเพราพริกมะเขือเปราะอะไรเงี้ยได้นะครับก็คือต้น ที่ต้นใหญ่ๆแตงโมนี่ก็น่าปลูกได้นะนะครับขึ้นค้างขึ้นไปนะครับก็น่าจะปลูกได้อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของการรีวิวนะครับกระถางใยมะพร้าวเล็กที่สุดในโลกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจร้านโทนี่หมวกฟาง X กับออเกษตรนะครับจัดส่งสินค้าทุกวันวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็ส่งโทนี่หมวกฟางขายด้วยหัวใจมีคลิปใหม่ลงทุกวันคุณที่หนุนครับ